คุณรู้หรือไม่มีบางโรคที่ไม่ควรดื่มกาแฟ และบางโรคห้ามดื่มกาแฟโดยเด็ดขาดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู 5 โรคที่ควรหลีกเลี่ยงในการดื่มกาแฟ เพราะอาจทำให้อาการแย่ลงหรือเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ครับ ผู้มีอาการกรดไหลย้อน ผู้ที่มีภาวะกรดไหลย้อน ควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟ เพราะคาเฟอีนในกาแฟจะไปกระตุ้นให้หูรูดหลอดอาหารหย่อน ทำให้กรดไหลย้อนขึ้นมาได้ง่ายขึ้น อาจทำให้เกิดอาการแสบร้อนกลางอก เลอเปรี้ยว และรู้สึกไม่สบายท้อง โดยเฉพาะหลังดื่มกาแฟครับ โรคความดันโลหิตสูง คาเฟอีนในกาแฟจะไปกระตุ้นการทำงานของหัวใจ กระตุ้นการสูบฉีดโลหิต ทำให้สามารถเพิ่มความดันโลหิตชั่วคราวได้ ทำให้เสี่ยงต่ออาการวูบ ปวดศีรษะ หรือเวียนหัว โดยเฉพาะผู้ที่ไวต่อคาเฟอีน หรือผู้มีภาวะความดันสูงอยู่แล้วครับ โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ ในกาแฟมีสารที่ไปกระตุ้นการหลั่งสารอะดรีนาลีนในร่างกาย ส่งผลให้หัวใจเต้นเร็วและแรงมากขึ้น ส่งผลให้หัวใจทำงานหนักมากขึ้น ซึ่งอาจรบกวนการทำงานของหัวใจในผู้ที่มีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ อาการที่พบคือใจสั่นหน้ามืดหรือแน่นหน้าอกได้ ถ้ามีอาการทางโรคหัวใจหนักอยู่ ควรงดดื่มกาแฟหรือปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับ โรคกระดูกพรุน คาเฟอีนส่งผลให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้น้อยลง หากดื่มกาแฟเป็นประจำโดยไม่ได้เสริมแคลเซียม อาจทำให้มวลกระดูกลดลง เสี่ยงต่อการเกิดโรคกระดูกพรุน โดยเฉพาะในผู้หญิงและผู้สูงอายุครับ โรคแผลในกระเพาะอาหาร คาเฟอีนไปกระตุ้นการหลั่งกรดในกระเพาะอาหาร ทำให้แผลในกระเพาะอาหารแย่ลง อาจมีอาการปวดจุกแน่นแสบท้องหรือคลื่นไส้ โดยเฉพาะเมื่อดื่มตอนท้องว่างครับ